สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วิกฤตการณ์ระหว่างไทยและกัมพูชาไม่ใช่เรื่องใหม่ หากแต่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งจากประเด็นชายแดน การเมืองและแรงงานข้ามชาติ ทุกครั้งที่เกิดความตึงเครียด ย่อมส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้คนธรรมดา โดยเฉพาะแรงงานกัมพูชาที่ต้องเข้ามาหาโอกาสในประเทศไทย เมื่อไม่นานมานี้ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา ส่งผลโดยตรงต่อแรงงานกัมพูชาหลายหมื่นคนที่เคยเข้ามาทำงานในไทย พวกเขาจำเป็นต้องกลับบ้านเกิดอย่างกระทันหัน เบื้องหลังของชีวิตหลังการกลับมาจะเป็นอย่างไร วันนี้เราจะพาไปสำรวจความจริงอีกด้านที่หลายคนอาจไม่เคยเห็น ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศที่แรงงานกัมพูชาหลั่งไหลเข้ามามากที่สุด เพราะมีงานรองรับทั้งก่อสร้างเกษตรกรรม ประมง และงานบริการ สำหรับคนหนุ่มสาวในกัมพูชา การมาทำงานที่ไทยไม่ใช่แค่การหาเงิน แต่คือความหวัง ความหวังที่จะได้ชีวิตที่ดีขึ้น สร้างฐานะให้ครอบครัว ส่งลูกเรียนสูงๆ ทุกคนล้วนแบกความฝันอันยิ่งใหญ่ติดตัวมาด้วย แต่เมื่อเกิดปัญหาด้านการเมืองและนโยบายด้านแรงงาน แรงงานจำนวนมากถูกส่งกลับกัมพูชาอย่างฉับพลัน โดยที่หลายคนไม่มีเงินเก็บมากพอ และต้องกลับไปเผชิญกับความจริงที่บ้านเกิด ภาพการกลับบ้านของพวกเขาจึงเต็มไปด้วยความหม่นหมองและความไม่แน่นอน เมื่อไม่มีงานในเมืองไทยรองรับ พวกเขากลับไปทำไร่ทำนา รายได้ต่อวันอาจไม่ถึง100 บาท ขณะที่ค่าครองชีพยังคงสูงขึ้น แรงงานบางคนเลือกกลับไปอยู่กับครอบครัว ใช้ชีวิตเรียบง่าย ทว่าก็ต้องแลกกับความฝันที่เคยตั้งไว้ ฝันที่จะสร้างบ้านใหม่ ฝันที่จะส่งลูกเรียนสูงๆ ทุกอย่างเหมือนถูกหยุดชะงักลง ทว่าความสุขแบบนี้ก็เต็มไปด้วยความกังวล เพราะเมื่อไม่มีงานรองรับเพียงพอ คนหนุ่มสาวจำนวนมากก็ยังคิดเสมอว่า จะหาทางกลับไปทำงานในไทยอีกครั้ง แม้จะรู้ว่ามีความเสี่ยงก็ตาม เวลาพูดถึงประเทศกัมพูชา หลายคนอาจคิดว่า เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ค่าครองชีพถูกกว่าไทยมาก แต่ความจริงแล้ว ใช่ว่าทุกอย่างจะถูกกว่าเสมอไป วันนี้เราจะพาไปดูว่า ค่าครองชีพของกัมพูชา หากเปรียบเทียบกับประเทศไทยแล้ว แตกต่างกันอย่างไรบ้าง เพื่อให้เข้าใจถึงแรงขับเคลื่อนที่ทำให้แรงงานเหล่านี้ต้องเสี่ยงชีวิตกลับมาทำงานที่ไทยอีกครั้ง เริ่มจากอาหารทั่วไป ในกัมพูชา อาหารตามร้านริมถนนอย่างก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวแกง ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 25 ถึง 40 บาท ซึ่งใกล้เคียงกับไทย โดยเฉพาะตามเมืองใหญ่ เช่นพนมเปญและเสียมราฐ ราคามักสูงกว่าในชนบท หากเทียบกับรายได้เฉลี่ยของคนกัมพูชาแล้ว การจะกินอาหารนอกบ้านบ่อยๆ ถือเป็นเรื่องฟุ่มเฟือยและเป็นภาระอย่างยิ่ง ด้านค้าที่อยู่อาศัยถือเป็นภาระหลักของชาวกัมพูชาเช่นกัน ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆในพนมเปญราคาเริ่มต้นราว 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อเดือน ซึ่งแทบไม่ต่างจากกรุงเทพเลย ส่วนในต่างจังหวัด ราคาจะถูกลงเหลือประมาณ 1,500 ถึง 2,500 บาทต่อเดือน ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนว่า แม้จะมีรายได้น้อยกว่าคนไทยแล้ว แรงงานกัมพูชาก็ยังต้องแบกรับค่าที่พักที่ไม่แตกต่างกันมากนัก ค่าไฟฟ้าในกัมพูชาอยู่ที่ประมาณ 6-8 บาทต่อยูนิต ซึ่งสูงกว่าไทยที่เฉลี่ยเพียง 4-5 บาทต่อยูนิต ทำให้หลายครอบครัวต้องประหยัดไฟมากๆ เพื่อให้ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนไม่เกินกำลัง ด้านการเดินทางระบบขนส่งสาธารณะยังไม่ครอบคลุมเท่าไทย ค่าโดยสารรถตุ๊กๆในพนมเปญเริ่มต้นที่ 40-60 บาท แม้จะระยะใกล้ ส่วนรถเมล์มีราคาถูกกว่าประมาณ 7-10 บาท แต่เส้นทางยังมีจำกัด ต่างจากไทย ที่มีทางเลือกมากกว่าเช่นรถเมล์รถไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์รับจ้าง ซึ่งส่งผลต่อต้นทุนการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมาก
ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรายได้และค่าจ้างของแรงงานในกัมพูชามีดังนี้ครับ ค่าแรงขั้นต่ำสำหรับแรงงานทั่วไป ค่าแรงขั้นต่ำอุตสาหกรรมสิ่งทอหรือรองเท้า ประมาณ 204 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 7,400 บาทต่อเดือน อ้างอิงจากข้อมูลปี 2566 ถือเป็นค่าแรงขั้นต่ำสำหรับแรงงานส่วนใหญ่ โดยเฉพาะในโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้า ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศ ค่าแรงในภาคก่อสร้างและเกษตรกรรม มักจะเป็นค่าแรงรายวัน และไม่ได้ถูกกำหนดเป็นมาตรฐานชัดเจนเหมือนในโรงงาน ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 8-15 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 300-550 บาทต่อวัน ขึ้นอยู่กับประเภทงานและฝีมือ ค่าจ้างสำหรับแรงงานที่มีทักษะและวิศวกร วิศวกรและแรงงานทักษะสูง ค่าจ้างของวิศวกรในกัมพูชาจะแตกต่างกันอย่างมาก ตามสาขาและประสบการณ์ วิศวกรจบใหม่ อาจเริ่มต้นที่ประมาณ 400 ถึง 600 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 4,500 ถึง 21,800 บาทต่อเดือน วิศวกรที่มีประสบการณ์ 5 ปีขึ้นไป สามารถมีรายได้สูงขึ้นเป็น 1,000 ถึง 2,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 36,000 ถึง 72,000 บาทต่อเดือน หรือมากกว่านั้น โดยเฉพาะในโครงการขนาดใหญ่ของบริษัทต่างชาติ ข้อควรรู้เพิ่มเติม การใช้เงินสกุล ในกัมพูชาจะใช้เงินสองสกุลควบคู่กัน คือเงินเรียลและดอลลาร์สหรัฐ โดยดอลลาร์เป็นที่นิยมใช้สำหรับค่าใช้จ่ายทั่วไปและเงินเดือน ทำให้การเปรียบเทียบค่าครองชีพทำได้ง่ายขึ้น ความเหลื่อมล้ำ ถึงแม้ค่าจ้างในเมืองใหญ่จะสูงกว่า แต่ค่าครองชีพในกรุงพนมเปญก็สูงขึ้นไปด้วย ทำให้แรงงานจำนวนมากยังคงมีรายได้สุทธิไม่มากนัก เมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายที่ต้องแบกรับ ระบบสวัสดิการของกัมพูชามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีองค์กรหลักที่ดูแลคือ กองทุนประกันสังคมแห่งชาติ หรือ NSSF ซึ่งครอบคลุมทั้งแรงงานในภาคเอกชน และลูกจ้างในภาครัฐ โดยสวัสดิการหลักที่แรงงานได้รับมีดังนี้ครับ 1. สิทธิในกองทุนประกันสังคม ระบบประกันสังคมของกัมพูชาจะแบ่งความคุ้มครองออกเป็นหลายประเภท ซึ่งครอบคลุมความเสี่ยงหลักในการทำงานและชีวิตประจำวัน ได้แก่ ความเสี่ยงจากการทำงาน ครอบคลุมอุบัติเหตุจากการทำงาน การเดินทางไปกลับจากที่ทำงานและโรคจากการทำงาน ผู้ประกันตนจะได้รับเงินชดเชยค่ารักษาพยาบาล ได้รับเงินชดเชยรายวันระหว่างที่หยุดพักรักษาตัว ได้รับเงินบำนาญหรือค่าชดเชยกรณีทุพพลภาพหรือเสียชีวิต สิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพ ผู้ประกันตนมีสิทธิ์เข้ารับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลที่ขึ้นทะเบียนกับ NSSF ครอบคลุมค่ารักษาพยาบาล การตรวจสุขภาพ และการคลอดบุตร สิทธิประโยชน์ด้านบำนาญ เริ่มบังคับใช้ในภาคเอกชนเมื่อเดือนตุลาคม 2562 โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในวัยเกษียณ ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญเมื่อเกษียณอายุครบตามกำหนด โครงการช่วยเหลือทางสังคมอื่น ๆ ของรัฐ นอกจากระบบประกันสังคมหลักแล้ว รัฐบาลกัมพูชายังมีโครงการช่วยเหลือเพื่อลดความยากจนและความเหลื่อมล้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกลุ่มที่เปราะบาง โครงการช่วยเหลือเงินสด รัฐบาลได้ใช้ฐานข้อมูล ID Poor ซึ่งเป็นระบบการระบุครัวเรือนยากจน เพื่อมอบเงินช่วยเหลือโดยตรง โดยเฉพาะในช่วงวิกฤต เช่นการระบาดของโควิด-19 เพื่อช่วยเหลือครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ
โครงการช่วยเหลือเงินสดสำหรับสตรีมีครรภ์และเด็กเล็ก มีการมอบเงินช่วยเหลือให้สตรีมีครรภ์และเด็กอายุต่ำกว่า 2 ปี เพื่อส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาการของเด็ก เรื่องราวของแรงงานกัมพูชาที่กลับจากไทย จึงไม่ใช่เพียงปัญหาของบุคคล แต่เป็นภาพสะท้อนความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจในภูมิภาค หากมองดูจากภายนอก เราอาจเห็นแค่ความขัดแย้งทางการเมือง การจัดระเบียบชายแดน หรือนโยบายแรงงาน แต่เบื้องหลังตัวเลขและข่าวสารเหล่านั้น คือชีวิตของผู้คนจริงๆ ที่ต้องแบกรับผลกระทบจากทุกการตัดสินใจ